ผมยืนอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นที่ถนนมโนรา จังหวัดพัทลุงครับวันนี้มีโอกาสมางานมงคลสมรสของลูกสาวของเพื่อน แล้วก็ผ่านมาทางนี้ครับ จุดนี้จะเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดพัทลุงครับท่านผู้ชมใครมาก็จะมาถ่ายรูปที่นี่ เพราะว่า เอ่อเขาเปรียบเทียบกับ จุด ถ่ายรูปที่ เอ่อญี่ปุ่นครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกัน เพราะว่าจะมีร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเบื้องหลังก็จะเป็นภูเขาฟูจิครับ แต่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเออ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นครับ แล้วก็เบื้องหลังครับก็จะเป็นเขาอกทะลุ เดี๋ยวผม จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยมันสวยงามจริงหรือเปล่าครับโอ้ย รถราก็มากันเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามถนนไปก่อนครับ อืมอืมเอาละ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ อืมนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชมอืม ข้างหลังครับ เป็นเขาอกทะลุครับ และนี่ร้านสะดวกซื้อครับเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่ง เป็นจุดเช็คอินของ พัทลุงครับ ใครมาที่พัทลุงก็จะมาเอ่อถ่ายภาพตรงนี้ครับ เพื่อจะเปรียบเทียบว่าที่นี่คล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นครับ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาฟูจิครับ แต่ที่นี่เป็นเอ่อเขาอกทะลุครับ